ขอบคุณหลายๆนะแม่เด้อ เดี๋ยวคุณแม่เซลฟี่ขึ้นมาเลยนะจ๊ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเดินไปหานะจ๊ะ รอสักครู่นะจ๊ะแม่จ๊ะ คือใจสิขาดคาคังได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตส่าห์หาพ่อ คือบ่เคยสมปรารถนา ผู้ฝ่ายซ้ายได้ผูกแขนบุญพลา เฮ็ดบุญด้วยความเจ็บ กินเงินด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ข้าในเด้อจากสาหนึ่ง ตามหาผู้สาวใส่เสื้อแถมปุ๋ยทางสุรินทร์มีบ่น้อ ขอบคุณนะคะ อาบน้ำไกลอยู่แต่ท้องนา คงบ่มีปัญญาสิพาอ้ายไปคาเฟ่ ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซดอกแด น้องมันบ่แท้คือจังผู้สาวในเมือง ตกแลงมาก็หารอใส่เบ็ด ยานสิเฮ็ดให้อายอายคน ห้องห่างกะยานมันบ่สม บ่สมอายดอกลา คนไข้ วาสนาก็คงสิบ่ได้กอดให้ มีแค่ใจจากไผทางใดสิเอา ต้องสิเสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้า บ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง รู้สุดก็แค่กระเป๋าความฮัก อีแม่ก็พาย่างตลาดนัดวันเสาร์ น้องขี่รถข้ามเงินพ่อแม่ให้ กำหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสั่งสู่เอา น้องย่านแต่อายสิบ่ฮักอีผู้สาวบ้านๆ ย่านแต่น้องบ่สมอายสนอง น้องมันก็แค่ผู้สาวบ้านๆ สิไปสู่ผู้สาวในเมืองได้จังใดเนาะจ้า พิเศษให้สำหรับพี่สาวด้วยนะคะ บักลาครับบ่ ลองได้ใจกันลองเด้อจ้า วาส นาก็คงสิบ่ได้กอดให้ มีแค่ใจ จังได้ สิเอา น้องที่เสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของหา รู้สึกก็แค่กระเพราข้างทางอีแม่ก็พายางตลาดนัดวันเสาร์น้องขี่รถทางมูลพ่อแม่ให้กำหัวใจที่มีพร้อมอยากได้อีหยังก็จังค่อยสั่งสู่เอาน้องยันแต่อาย น้องที่เสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของหางรู้สึกก็แค่กระเพราข้างทางอีแม่ก็พายางตลาดนัดวันเสาร์น้องขี่รถทางมูลพ่อแม่ให้กำหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้าอยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอา น้องย่านแต่อายสิบ่ฮักที่ผู้สาวบ้านบ้าน ย่านแต่ อายสิบ่ฮักที่ผู้สาว บ้านบ้าน ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ พิเศษให้สำหรับ เอื่อยๆด้วยจ้าเด้อ เสียงปรบมือสวยๆค่ะ
ขอบคุณกำนันแพร
ค่ะ
เป็นผู้จัดการเป็นมีโอกาสมายามอุ้ยขัดแน่ยังวะนะอลังการโชว์
โอ้เนาะ เป็นตาเอาหนูไปขึ้นน้ำบ่ค่ะกำนันค่ะ
ถามตัวผู้จัดการไหมเนาะ
จากมือเลยนะจ้าลุงกำนัน
นับเงินเหรอยิงนับเงินแล้ว
ป้าดเอาไปย่างไปทางคนแล้วเนาะ
มาตัว ป้า
บ่กล้าเอิ้นเลยบ่
สิไปเอิ้นลูกจะได้เกิดบ่ว่านนี่แหม
นี
ปวดว่าใบเท่าเท่าแล้วล่ะใบเท่าเท่าแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ลำลำรวยๆเด้ออายเด้อ
บน
คันได้ถือใจอยู่
เอิ้นอายถึงใจโจมาอีก1,000
ให้โจ๊กไม่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะ
แพ้
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ
เจ้าได้ยินเสียงไอ้เด็กว่าบ่ ลูกกินนี่ยากไงได้เนี่ย
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
ไอ้นี่นรพจน์มาบอกว่า
ตามหาบักหลาอายุ18 ปีท่านนี่มีบ่เนาะ โอ้ยแม่ 18 ปีน้ำเพิ่นบ่นี่ ว่าจะถามว่า18 ปีห้องโห่หรอว่าสั่นน่ะ โอ้ยแต่ว่าเราก็คือเด็กหน่อยอายุ18 ปีได้ล่ะงามมาสั่น
ใช่ล่ะ
นี่ได้อีแม่นี่ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อไปอาจารย์ไป
ปาดมันนี่คือผู้บ่าวซ้ำหน่อยหลาย
เอ๊ะ ขยับเข้ามาเด้อบักลาเด้อ ขอบคุณค่ะ ลาคำแพงเอ้ยเบิ่งแยงได้บ่ลาพ่อเอ้ยนาที่สุดขิงลาพอมีแหงกะจังว่าเป็นลำลูกผู้ใดก็เป็นตาฮักตาแพงไม่ใจเอ้ยมีแหงบักลาคำแพงไว้สูนขิงแน่ มือถือบักลามีไป พอใจเพิ่นมีอยู่บ่หาเธอพอใจบ่ดอกคำแพง พักเงินบ่มีใจบอกก็ได้เอ้ยสิไปหา แม่สิละขายหัวขายหน้าไปให้บักลาคนไทย แล้วแม่นอยากได้อิหยังสิเบิดกะตั้งเอ้ยพอมอนไว้ขอแค่บักลาพอใจที่เท่าคนที่จริงใจอิหยังก็ได้ ของ ขอเสียงของสตา เชื่อเชื่อเอ๊ะ ขอบคุณค่ะ อีกรอบนะจ๊ะที่รักจ๋า ลาคำเพลงเอ้ยเบิ่งแยงได้บ่ลาเพราะเอ้ยมีวาสนาที่สุดขิงลาพอมีแหงก็จังว่าไม่เล่าข้างหลายลูกผู้ใดก็เป็นตาฮักตาแพงไม่ใจเอ้ยมีแหงบักลาคำแพงคอยสูนขิงแน่ มือถือบักลาไม่ไปมอไซค์เพิ่นมีอยู่บ่หาเธอพอใจบ่นอคำแพงอีกรอบ พันเงินบ่มีใส่บอกก็ได้เอ้ยสิไปหาแม่สิละขายว่าขายหน้าไปให้บักลาคนไทย แล้วแม่นอยากได้อิหยังสิเบิดก็ตั้งเอ้ยพอมนไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เท่าคนที่จริงใจอิหยังก็ได้อีกรอบนะจ๊ะ ท่านเงินบ่มีใส่บอกก็ได้เอ้ยสิไปหาแม่สิละขายหัวขายหน้าไปให้บักลาคนไทย แล้วแม่นอยากได้อิหยังสิเบิดก็ตั้งเอ้ยพอมนไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เท่าคนที่จริงใจอิหยังก็ได้ เอ้ยพร้อมสิเป ขอแค่บักลาพอใจ ที่เท่าคนที่จริงใจอิหยังก็ได้ เอ้ยพร้อมสิเป ขอบคุณค่ะ อย่าไปเปย์หลายเด้อผู้สาวนั่นบักลามาเบิ่งหมอลำสาวน้อยสิได้เปย์สาวน้ำขอบคุณค่ะ เสียงว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อส่งขอเชิญต่อไปกันแล้วกันจ้าเดี๋ยวผมบอกกับหลานในช่วงลำเรื่องต่อก่อนนะจ๊ะเด้อ
พี่น้องผมเสน่ห์รูปแบบลำเลิงเพิ่นฟังลำเพิ่นและมันสะเบือนหัวใจ
ขอบคุณค่ะ
มอบดนตรีให้กับพระเอกอ๊อฟสุรพล